สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบข้อสงสัยนะครับในการรับเงินเยียวยานะครับ เจ็ดพัน บาท ในโครงการเราชนะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แบ่ง แบ่งกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นสามกลุ่ม เราต้องมาดูกันก่อนนะครับ ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ก็คือหนึ่งกลุ่มอของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนแล้วนะครับ เราก็มาเช็คคุณสมบัติอีกทีนะครับ โดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับ จะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ จะมีการระบบจะมีการคัดกรองนะครับ แล้วให้ไปยืนยันรับเงินในแอปเป๋าตังนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามก็ลงทะเบียนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูนะครับ วันที่ที่ได้เริ่มรับเงินนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ รับเงินวันศุกร์ กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนะครับ รับเงินวันพฤหัส ต่อไปนะครับ เป็นไทม์ไลน์นะครับ ว่าเราจะต้องสมัครและยืนยันรับเงินในวันไหนนะครับ มาเริ่มที่กลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ได้รับเงินครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะได้รับทุกวันศุกร์นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนา เสร็จแล้วก็จะมีคำถามตามมานะครับว่า เงินที่เราได้รับมาในแต่ละอาทิตย์เนี่ย จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในอาทิตย์นั้นไหมนะครับ ก็ไม่ต้องนะครับ ก็เก็บสะสมไว้ในแอปเป๋าตังนะครับ แล้วใช้ได้ถึงวันสุดท้าย วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ต่อไปกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สอง อ่า เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บเราชนะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ คือหมายความว่าวันที่ห้าเนี่ย เราจะต้องเข้าไปในเว็บเราชนะนะครับ แล้วกดตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราผ่านหรือมีคุณสมบัติไหมนะครับ พอเรากดยืนยันในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปรับเงินครั้งแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จากนั้นก็ได้รับทุกวันพฤหัสจนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ต่อไปก็ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเหมือนกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับ คือเริ่มต้นลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดจะมีการตรวจสอบ นะครับ ผ่านเว็บเราชนะ เดี๋ยวถ้าใครสมัครไปแล้วนะครับ ก็ เข้าไปตรวจสอบวันที่แปดนะครับ ใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ให้รีบสมัครก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อ อา อนุมัติเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับเงินครั้งแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ วงเงินที่รับครั้งแรกก็คือ สามพัน บาท จากนั้นทุกวันพฤหัส จะได้รับ พฤหัสละ หนึ่งพัน บาทจนถึง สิบแปด มีนานะครับ และใช้จ่ายได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ส่วนหมายเหตุนะครับในการลงทะเบียน ในโครงการเราชนะนะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ หกนาฬิกานะครับ จนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย วิธีการสมัครนะครับ ผ่านเว็บเราชนะ ดอทคอม นะครับ โดยครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟนนะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ ของผมใช้ Safari นะครับ เสร็จแล้ว พิมพ์นะครับ ลงไปในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ กดไปนะครับ อันนี้คือหน้าต่างของเว็บนะครับ ต่อไปนะครับ ประชาชนลงทะเบียนใหม่ เป็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาคลิกปุ่มลงทะเบียนสำหรับประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ อ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไข ข้อตกลงในการเข้าร่วมโครงการ อ่านให้เข้าใจนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เช็คถูกตรงที่ข้าพเจ้าได้อ่านข้อตกลงยินยอมตามรายละเอียดดังกล่าวแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับ ยืนยัน จากนั้นนะครับ มาถึงขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับ ข้อสำคัญนะครับ ช่องแรกนะครับ ให้เลือกเป็นคำนำหน้านะครับ นายนางนางสาวนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อภาษาไทยไม่ต้องระบุนายนางนางสาวอย่างชัดเจนนะครับ อย่าให้พลาดกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ที่มีปัญหากันนะครับ ชื่อกลาง คนไทยไม่มีชื่อกลางนะครับ ให้ทุกคนเว้นไว้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ ข้อความใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถัดไปนะครับ นามสกุลภาษาไทยครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขไม่ต้องเติมขีดไม่ต้องเติมอะไรนะครับใส่เลขสิบสามหลักนะครับ ต่อไปครับรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่บางคนเนี่ยมีปัญหากันมากนะครับ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับจะมีทั้งหมด สิบสองหลักนะครับสองหลักแรกนะครับจะเป็นสองหลักแรก นะครับจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนหลักถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวเลขนะครับ เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับว่าบางทีตัว โอ กับเลขศูนย์เนี่ยมันคล้ายกันนะครับ เลขศูนย์นะครับจะอ้วนกว่าตัว โอ อันนี้ลองสังเกตดูนะครับก็อย่าให้ผิดพลาดนะครับ ต่อไปนะครับพิมพ์วันเดือนปีเกิดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเลื่อนลงมานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับขอย้ำว่าที่ติดต่อได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเรากดเมื่อทุกคนเนี่ยกรอกจนครบแล้วกดลงทะเบียนปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะมีเลข โอ ที พี นะครับส่งมานะครับพอเราได้เลข โอ ที พี ก็เดี๋ยวเอาไปยืนยันในแอปเป๋าตังนะครับส่วนวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังสงสัยวิธีการลงทะเบียนในโครงการเราชนะนะครับก็สามารถโพสต์ถามได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีได้เงิน เจ็ดพัน กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ